เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ
นี่ก็เป็นช่วงเวลาตีห้านะครับ ในคลิปนี้เราจะมาหากาโร่กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าการทำ quest เอากาโร่แบบเพลินๆนะครับ ถือว่าเป็นการเก็บเวลไปด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ หก หรือถ้าเกิดนับเป็นแบบสัปดาห์ในเกมก็คือเป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วนะครับ ทุกสัปดาห์ที่มันรีมานะครับมันจะรีมาช่วงเวลาตีห้าผมก็จะมารอ standby เพื่อทำ quest เอากาโร่ เอส เอส อาร์ นะครับ ส่วนกิจกรรมที่เหลือค่อนข้างที่จะทำนานนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แรก ๆเลยนะครับ quest การต่อรองราคากิลนะครับ quest นี้ต้องใช้เวลานะ ก็ไม่สามารถทำได้ทันทีเลยนะครับ ต้องรอไปเรื่อยๆนะ ส่วนแพ็คของสัปดาห์ที่ สอง ผมว่าจะไม่เอานะครับ ผมจะประหยัดเพชรไว้เป็นในสัปดาห์ที่ สาม ดีกว่านะครับ มันจะมี quest การฝึกพิเศษด้วยนะครับ ที่เราสามารถได้ชิ้นส่วนตัวละครมาต่อได้นะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ใครที่บอกผมได้ก็บอกด้วยนะครับ คืออยากแนะนำอะไรผมได้ก็บอกนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่ามีสถิติ login เข้ามานะครับ ก็จะได้เป็นตั๋วดำดาวกระจายนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช้สุ่มอะไรอีกแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ต้อง support ฮีโร่นะครับ ก็คล้ายๆแบบเวลพาร์ทเลยนะ ก็น่าจะเป็นกรณีแบบคล้ายๆของกาโร่มั้ง ผมไม่รู้อะไรมากนะครับเพิ่งมาเห็นวันนี้นี่แหละ แล้วประเด็นตัวนี้มันตัวไหนนะอนิเมะเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มาแวะเล่นกิจกรรมขุดถ้ำนะครับ ของฟรีผมเอาหมดผมบอกแล้ว สิ่งที่ผมกิฟมีต้องการที่สุดน่าจะเป็นตั๋วห้าใบนี่แหละครับ จากนั้นก็มาฝึกฝนไซตามะนะครับ กิจกรรมในวันพันแมนตอนเริ่มวันมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทำใจ <laughs> ก็กว่าจะเข้าหลักนี่ก็นานนะครับ ก็ทำทำไปเถอะครับ มันเป็นของฟรีเราต้องเอาให้หมดนะครับ เพื่อที่จะมาทำประกอบนะ อันนี้ได้พลังงานด้วยนะครับ ก็มาแวะเก็บบอสนะครับ ก็จะได้พวกพลังงานไปอัพนะครับ ในนี้จริงๆผมสนใจแค่ราชาใต้ดินนะ เพราะจักรพรรดิเด็กก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็เปิดวันแบบสวยๆด้วยการอัญเชิญฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็กินเกลือเป็นอาหารเช้าเป็นอันดับแรกแน่นอน ระหว่างที่ผมกำลังไล่อัพตัวละครครับ เหรียญก็ไม่พอผมเลยต้องไปสู้หมัดเดียวนะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาด้วยมาเลยอัปเดต stat ใหม่นะครับ ผมติดเรียกแบบ Ranger นะครับ ก็คืออัพเลเวลใหม่นั่นเองนะตอนนี้เราก็สามารถเล่นแลบวิจัยได้แล้วครับ รออะไรนะครับพี่น้องยาวๆเลยดีกว่า เปิดจักราชมาด้วยโจซีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปอัพตัวนี้ตอนไหนนะครับ ระเบิดปืนสูญสลายไปครับหมื่นหกก็จริงๆก็ไม่แรงมากนะครับ แต่ก็ตายหมดยกทีม ซึ่งของที่จะจากการตบตีเราก็สามารถเอามาแลกของตรงนี้ได้ครับ ผมสนใจแค่คอจีนอสน่าจะเอาไปอัพตัวหลักผมเลย ร่วมพลเชิญเพื่อนเพื่อรับของฟรี ติดตรงไม่มีเพื่อนไงประเด็นโอ้โห ที่อยากช่วยผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม จริงๆ อุปกรณ์ในคลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะใส่มั่วนะครับ ดูอย่างโจเซฟได้ ผมใส่เลือดไป สองพันหนึ่ง มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ผมรู้แค่ว่าเจนอสต้องมีเลือดเยอะนะครับ แต่ไม่รู้ตัวอื่นนะ ถ้าจะใส่ของรู้เรื่องจริงก็น่าจะเป็น อี พี หก เลยนะครับ โอเคครับ เราไปทำ quest ต้นเกมมาตอนนี้ก็ถึงเวลามาเก็บยอดแล้วนะครับ เก็บไปก็ level up เลยนะ คือเร็วมากก็เราไปทำ quest ดองไว้นะครับ เป็นเลเวลสามสิบสี่ แล้ว ซึ่งก็จะมี quest ใหม่กับตีบวกเฉพาะนะครับ ตีบวกเฉพาะผมก็ยังไม่เรียนรู้อะไรเลยนะครับ ซึ่งเกมมันก็จะแนะนำให้ผมรู้จักกับ quest วิจัยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราส่งพลทหารกล้าออกไปสำรวจนะครับผม ไปเลยปิกานอสฉันเลือกนาย ซึ่งผมก็ขออัปเดตชีวิตใน house ของผมหน่อยนะครับ คือตอนนี้เล่นไปก็แทบจะทำภารกิจอะไรสำเร็จแบบไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ใช้คำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ผมก็จะชอบลืมมาเก็บพวกของที่เขาแจกนะครับในตอนทำ quest เสร็จ ซึ่งก็ดูย้อนแย้งกับตัวผมนะเพราะผมชอบของฟรีนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยทำ quest แล้วเก็บเลย คือถ้าสังเกตก็คือผมค่อนข้างทำภารกิจสลับที่นะครับ คือจู่ๆตอนแรกทำอยู่ที่ house นะครับ ตอนนี้ก็มาทำแลบวิจัยยีนแล้วนะครับ ก็ ก็เรื่อยๆครับเออเล่นชิวๆไปเราไม่รีบนะครับเป็นผู้เล่นใหม่ต้องทำใจภารกิจโซนิกผมว่าจะมาทำคลิป stream นะครับคือ stream ทำภารกิจโซนิกแต่ว่าการรีวิวโซนิกผมจะทำคลิปลงนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับโซนิกพรุ่งนี้ stream แล้วกัน ไอ้แค่นี้มันพูดย้อนแย้งเว้ยเข้าประเด็นหลักกาโร่เลยดีกว่าครับ stage หลักที่มันอยู่ใน quest ของกาโร่คือการสู้กับราชานะครับนี่ก็เป็น stage หลักแต่สู้ทั้งทีอ่ะคือคุณพี่ก็ให้ผมสู้ถึงห้าร้อยรอบอ่ะมันคงจะจบเลยครับมันคงน่าจะจบอีกนานนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันแหละครับผมอ๋อผมลืมบอกนะครับเลเวลผม up แล้วด่านบอสเปิดนะครับด่านบอสใหม่ก็คือเกริลกันชุบนะครับก็ไอเจ้าตัวที่โดนไซตามะปาหินหัวแตกนั่นแหละครับมาครับผม let's go การที่ไม่มีฉากต่อสู้คงน่าเบื่อเกินไปนะครับมารอบแรกนี่ผมไปเปลี่ยนให้เจนอครับ up ไทให้มันเป็นความเร็วโจมตีเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเร็วกว่านะโจมตีมาหมื่นเดียวเองนะครับ ซึ่งผมไปดูคลิปมาเกเรกันจูมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับมันไม่น่าจะเหมาะกับการฟาร์มช่วงต้นเกมนะครับตัวนี้ก็น่าจะต้องรอให้มันเป็นร่างอื่นก่อนนะครับในเจนยิงทีมันติดตัวละหมื่นเลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยด้วงครับด้วงนี้ไม่มีประโยชน์นะครับถ้ากูได้กาโร่เมื่อไหร่อ่ะมึงเตรียมออกเลยด้วงกูพูดแค่นี้แหละตอนนี้ก็ให้โกเกสึครับเข้าไปเตะครับแล้วก็ราชาใต้ดินนะครับรู้สึกว่า เอส อาร์ ที่เขาแจกฟรีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับคือแบบแบบฮิวใจฟูผู้เล่นใหม่มากเลยนะครับขออนุญาตข้ามมาตอนที่กิลกันชุบจะแตกเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลามากเกินไปแล้วขออภัยที่เสียงไมค์มีเสียงซ่านะครับตอนนี้คือแบตไม่พอที่จะพากเสียงแล้วนะครับไปอาชูล่าซีนนี้ซีนให้เลยถือว่าผมให้เกียรติตัวนี้แล้วนะครับถึงจริงๆตัวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับนี่มีซีนแค่มาปิดฉากเองแล้วก็จะมาเล่นด่านฮีโร่เอ็กปีศาจกันนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอ่านี่ขอพูดใหม่ๆหน่อยนะครับอันนี้คือลานประลองนะครับเราไม่ได้เคยเล่นลานประลองมาเลยใน อี พี ที่ผ่านมาคือแทบจะไม่ได้ทำ quest เลยนะครับคือมันเปิดมานานแล้วแหละแต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับผมมาครับผมการขึ้นสังเวียนครั้งแรกของผมซึ่งผมผมได้เริ่มก่อนนะครับเพราะว่าความเร็วมากกว่านะครับมาครับเจนอสระเบิดปืนจักรกลนะครับผมจริงๆผมว่า อี พี หน้าต้องปิดแอนิเมชันแล้วว่ะ <laughs> มันรู้สึกขัดๆแล้วนี่ครับ damage แสนกว่านะครับเป็นพ่อฝั่งตรงข้ามบางแน่ๆเลยว่ะโอ้จบเกมได้ของดีอยู่นะครับเนี่ยโอเคครับผมมาหลังจากที่เราค้าง quest การฝึกวิเศษมานะครับเราก็จะมาเล่นกันดีกว่านะครับก็มันจะให้เราเลือกเข้าทีมนะครับก็เข้าสู่ทีมแรกไปเลยครับง่ายๆไม่ต้องมีการคิดนะครับเพราะก็ไม่รู้อะไรอยู่แล้วนะครับมาครับผมตาแรกมาเจอกับ The Flash นะเสียงกูเป็นอะไรช่างมันเถอะครับผมเราได้โซนิกมาร่วมด้วยนะครับอันนี้เป็นโซนิกของเพื่อนร่วมทีมนะครับโอ้แล้วโซนิกเวทแฟลชด้วยนะครับจะไม่ spoil แล้วกันว่าในมังงะเป็นยังไงนะครับแต่มาดูในนี้ดีกว่าครับโซนิกร่างจอยแบนครับเข้าไปฟันแฟลชครับผมแสนหนึ่งโอ้โหตายเลยไอ้ง่ายจัดนะครับ ไอ้ลุงงี้กูมาเล่นนานแล้วไอ้เฮ้ยมามานะครับหลุดประเด็นหน่วงกาโร่ไปไกลแล้วนะครับไม่ได้กลับเข้าประเด็นกาโร่เลยเราจะมาเอากาโร่วันนี้นะครับซึ่งก็ผมว่าเนี่ย quest ที่ง่ายสุดน่าจะเป็นของสัปดาห์แรกนะครับก็คือการซื้อของจากร้านค้าลึกลับนะครับก็ต้องรอไปแล้วกันนะโอเคครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ร้านค้าลึกลับมาเปิดแล้วนะครับผมก็จะไปซื้อแม่งหมดเลยเพื่อที่จะเก็บ stage ไปเอากาโร่นะครับผมตอนนี้ก็ซื้อการ์ดดาวอัพไปก่อนก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะแต่เห็นว่ามันแปลกตาดีแล้วก็ refresh นะครับผมก็จะเลือกซื้อเป็นหินนะครับไม่ก็ก้อนพลังงานนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาถูกสุดก็น่าจะเป็นหินแบบหินแปรธาตุเนี่ย ถูกสุดเลยนะครับ แล้วก็เงินนะครับ คือเอาถูกแล้วเอาเอาประหยัดเพชรนะฮะสุดท้ายก็จบที่ตั๋วอยู่ดีนะครับผม แล้วก็มาแล้วครับผมกดรับ quest ไปเลยครับ เป็น หก เข็มหมุดแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้ตัวละครอย่างกาโร่แล้วนะครับ เอส เอส อาร์ กาโร่นะครับก้าวแรกแห่งการไปทำกาโร่ ยู อาร์ นะครับ ก็คือต้องมีตัวละครมันก่อนนะครับ นี่ครับต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่นะครับ ให้สัดใจสักที นี่พูดจริง ๆ มันแปลออกมาในเกมมันทำให้เกียคือมันทำให้กาโร่ดูเป็นคนดีนะครับ ซึ่งในมังงะมันก็คนดีแต่คือมันอยู่ฝั่งสัตว์ประหลาดนะครับ ถ้าคุณจะทำให้ถูกจริงอ่ะต้องทำให้มันเป็นฝั่งสัตว์ประหลาดครับผม ก็สำหรับ part นี้ก็ episode ที่ ห้า เนี่ยขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวกาโร่ ยู อาร์ ที่มาแทนไอ้ด้วงกระปุ๋ยนี่นะครับ